ยังฮา ฮาจริงมันกระโดดหน้าชนเขาเพราะฉะนั้น
โอ้
มึงเต็มเลยสัตว์
โอ้
อย่าลูก
ไม่นะ
เร็วกว่านี้ มันเติมอยู่ล่าง
Attention. First blood.
อุ้ยคอแตกค่ะคุณ
Next ring is far.
เฮ้ยมันล่อซื้อเปล่านะระวังนะ
Still.
มีน้องขี้ด้วยนะ
Reload down to subject.
สวย
My vision is clear.
อุ้ย ตกใจ
Someone else is over there.
อุ้ยข้างบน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 
เฮ้ยมีมาหลัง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 
อ้าวอ้าวอ้าว
Reload. Subject down.
เฮ้ย เฮ้ยไม่ยอม ไม่ยอม
I still see everything. Reloading. Shields are recharging.
สักตัวหนึ่งนี่ไง มันกูต้องมาล่อให้ด้วยวะ
New kill leader.
มี light ammo ไหม
Go on, watch out.
ขอ นะ ขอแย่งกันใหญ่เลย
Just a scrape. One second.
มี select fire มี select fire อยู่ตรงนู้นวิไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ เกี้ยงไงนะครับ คุณ คุณเลียกล่องกันเหรอครับเนี่ย
โอ้ย
เจอโมซอมบิกูเข้าไป
มันแหลก
Deploying
ปิงตัวไหนวะอ๋อ
เอาโมซอมบิยิงไว้นะ <laughs> ลวงด้วย
เฮ้ย เจอของดี
Optics here.
เลย
Close range.
ใช้เปล่า
Dibs.
ไม่ใช้แน่เลย ไม่มีคนดิบเลย
One minute until the ring changes.
เดี๋ยววางให้นะจ๊ะ เดี๋ยววางให้นะจ๊ะ เฮ้ยกูกล่องม่วงอยู่ตรงไหนอ่ะอุ้ย อุ้ย
The ring is distant.
ไว
forty-five seconds before closure.
เอาไปเลย
Gotta hop up here. Choke.
Optics here. Close range.
เฮ้ย พี่จะใช้แอลตากับโมซัมบิก เป็นการจับคู่กันที่เหมาะเหม็งที่สุด <laughs> วันเดียวเองวันเดียวเอง วันเดียวเอง
Sniper stock here. Level two.
กูว่าคืนนี้แหละแต่ไม่ตีหนึ่งตี
Barrel stabilizer here.
สองประมาณนี้
Level three. We are all outside of the ring.
Got a hop up here. Skull piercer.
Check it out. Loot bunker over there.
พร้อมเปิดพิธี
Extended heavy mag here. Level two.
มันคืออะไร
Mira, Sentinel over here.
อุ้ย
You hear that?
เล่นยากจัง
There's a care package coming down.
<laughs> เล่นยากจัง ไม่เคยได้ใกล้เลยแหละ
ไม่เอากันเหรอ
เอาเลย ที่ให้ ที่ใจดี
Hit the ejector seat.
มันมีให้เจ็ดนัดเอง
ก็หากระสุนเองสิวะ
มันน้อยจัง
เมื่อไหร่มึงจะ
Champion up.
เมื่อไหร่มึงจะ
New kill leader.
เออ
มันต้องอยู่สามคน ล่ะ
I must confess, it's what I long for.
ใครจะไปใครจะขึ้นไปใส่ใจขึ้นไปก่อน แต่เอ๋
Prowler S M G here.
Come and get your birthday present.
เฮ้ยมีกระสุน
Heavy ammo here. Heavy ammo here.
บูบูบู
เราก็เก็บไปแล้วไง
Charge rifle here.
Charge tower over there. Whatever it is, it's got a kick.
หายากแต่ ศูนย์
มีคนชาร์จ
ไม่ใช่หรอ
รอรอรอ พี่จะถึงไปในห้าสี่สาม สองหนึ่ง
Here's your birthday present.
เฮ้ยเสียงอะไรเงี้ยว
มีอยู่ข้างใน หา ศูนย์ยากเถอะ
Optics here. Close range.
ไม่เล่นละไม่เล่นละ
Extended light mag here.
Arc Star here.
Level three.
เสนอไม่เจอตัดไม่เล่นแม่งแล้ว <laughs> ทิ้งจริงนะ
There's a sentinel over here.
งอนงอนงอนหายากเหลือเกินนะ
เฮีย
และและโค้ดไอ้
มึงว่าจะมีใครวิ่งขอบวงไหมใช่ เรื่องของเหลือไอ้นี่ supply
We're not the first to run through there.
ใช่ปะเนี่ย หลังเราแม่งโล่งแล้วเหรอ
แซนด์วิชนะ
อืม
ดูดิมันอยู่ต้องขอบวง
Round two. Beginning ring countdown.
Mira, Sentinel. We could check out here.
ทิ้งไป แล้ว
สบาย
ที่ต้องไปทางนู้นเหรอวะ
Let's explore this way.
เฮ้ย
เฮ้ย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  เข้าแยกเข้าแยกเข้าแยก
พี่ชายชอบกินไส้ย่างไหม เหรอเพื่อนผมนี่มันชอบมากนะแต่ผมว่ามันมันเหนียวอ่ะทำไมชอบกันวะ
เอาแบบ ไม่เหนียวก็มีนะ
คือ คิดจนเปื่อยอะ
อืม
อย่าวาเหรอ
จวด
Mira, someone's out there.
อย่าพูดเยอะ
แล้วแล้ว
Right here. Engaging.
มันรู้ตัวไหมนายสัตว์ เออ บีดิ้งไปดิบีดิ้ง โดนไหม อุ้ยวิงแมนเหรอ
โดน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 
อุ้ย เข้าไปดิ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  เฮ้ยมีคนมีคนมีคนอยู่นั้นมีคนอยู่นั้น
มาแล้วมาแล้ว
มีคนยิงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วกูยิงกระสุนอย่างไกล มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนเปล่า เฮ้ยในนี้ในนี้
Spotted. Taken. Enemy down. Patching myself.
เฮ้ย ไอ้สัตว์ ยิงมันดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมีคนยิงมันมีคนยิงมัน ไอ้เหี้ยข้างบนเราไอ้ชายข้างบนเรา
ใช่ใช่เดี๋ยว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 
ข้างบนเราเราโดนตันวิทตันวิท
เออไอ้เหี้ย เออ อ่ะผมเอ้ย
แค่มาเป็นหาเลย
เออ เออกูโดน
เออมันต้องวิ่งมาดิวะ วางถังดีๆอือ วางหลบๆหน่อย
เดี๋ยวมันจะได้วิ่งหยุดหยุดวิ่งหยุดหยุด
อ๋อวิ่งแบบเอ้ยเอ้ย เฮ้ยสมกรเร็วสมกรอะไรเนี่ย เฮ้ย อุ้ยมึงอีกนิดนึงคานเข้าไปก่อนเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเติมว่ามึงใจเย็นนะค่อยๆนะเออนี่แม่งมาเสิร์ฟเลยว่ะ
เอาของก่อน
เติมเลือดก่อน ชิบหาย ข้างในมันชุลมุนกันอยู่ไม่มีไม่มีหรอกมันไม่ไม่ไม่มาหรอกไม่มาหรอกมันชุลมุนมันชุลมุน
I never quit. Remember that.
เดี๋ยวนี่มีกล่องนะเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
เออหมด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 
หลุดหลุดรัว เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า นู่นนู่น
We're doing great. Only two enemies.
Placing gas trap.
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มียาเอ้ยมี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 
Reloading.
สวย
Placing gas trap.
หลังเราจะไม่มีใช่ไหมหลังเราอะ
เอามันมันตายแล้วนี่
เฮ้ยมันสแกนมันสแกน
One minute. Rings nearby.
Charging up my shields. Trap set.
เออกูดักด้านซ้ายกูดักด้านนี้กูดักด้านนี้
Hostile right here.
forty-five seconds.
อย่าสู้กันนานอย่าสู้กันนานเฮียเดี๋ยวโดนตุ๋ย
Getting health back.
มันวิ่งอ้อมคนหนึ่งหรือเปล่าวะ ผมมีอันติเหรอ
เจอละ เฮ้ยหมอจะตายห่าไอ้เหี้ยเอ้ย
มันไปแล้วล่ะ
มาไงอยู่งั้นอยู่งั้นอยู่งั้น
Reloading.
Adding another gas trap.
ทีนี้เนี่ยเราอยู่นอกวงนะ
อ่ะให้กูเก็บมั้งดิ cover กูหน่อย
Ten till ring closes.
ไว้
อ่ะไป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 ก็ได้วะ
มันมันต้องมานี่ไหมหรือว่ามันไปทางอื่นแล้ว
มัน มันมันไปทางนั้นได้ปะวะได้ไปข้างหลังได้ดิ
Warning. Ring closing.
เร็วเร็วกว่านี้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 
Those care packages likely shift the
อ่ะ
Let's go over here.
พี่เผลอๆแม่งรอตรงนี้ก็ได้นะ เชี่ยไม่เก็บระเบิดมาวะ เพราะว่ามันไปเอ้ยข้างหลังได้ปะวะ
นี่นี่พี่โต๊ดเมาผมโยนไม่เป็นวะ
เออขอบคุณครับ
Optics here. Mid range.
เฮ้ยมันเอ้ยมันไปข้างหลังได้เหรอวะ
Thanks.
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังแหละไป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 
Round four. Beginning ring countdown.
วาซาน
ยาวาถอ
มึง
บอกรถไอ้มันชื่ออะไรนะที่อยู่ใน เอ่อไทยบ้านอ่ะ เดี๋ยวยาวาถอ รอดรอดหรือมันชื่ออะไรนะพระเอกอ่ะ
บักรอดไง
เออ มันชอบพูดอย่างนี้
Peacekeeper here.
ไอ้พีน่ะ
ยิงกันตรงไหนฟะ เฮ้ย เอาขี้ดักไว้ดิเอาขี้
โยนมันนี่แหละ
ไม่เอาขี้ดักไว้ตรงรูอ่ะ
มันก็เหลือแค่สองตีแล้วเนี่ย ยิงกันใช่ไหม
Fire in the hole!
มันประตูอีกอันอยู่ตรงไหนวะ
Ring is in close proximity.
อ๋อตรงนี้เหรอ
Might be something good this way.
One more minute. Not variable for the lab rats. Deploying a variable.
ตาเอ๋ตาเอ๋เร็ว ล้มหนึ่ง
Killed one myself.
Rings close. Very good. We finish off the whole squad. Deploying health drone.
ยาวาถอ
อ้าว โอ้ยบอฮู
We are close to the ring. Ten seconds.
Grab her here.
เหลือคนเดียวหรือเปล่า
เฮ้ยมามามานี่นี่นี่
อุ้ย
<laughs> อย่าว่าต่อ อีกสามตัวนั้นรีบออกมาก่อน <laughs> ทำไมทำไมรู้
You are the Apex Champions.
ขี่ทั้งนั้น <laughs> ขี่ทั้งนั้นไอ้เหี้ยเอ้ย กระโดดกันเป็นกุ้งเลยอ้า